Toyota Vellfire Alphard แปลงเป็น LM Lexus ตอนนี้มันมีโคมแบบที่มีโลโก้ออกมานะครับ มีออกมาแล้วนะครับ แต่ระบบไฟก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิม ลูกค้าเข้ามาปรึกษาลูกค้าเคยทำมาแล้ว อ้างอิงว่าเป็นงานเกาหลี มีโลโก้ ราคาจ่ายก็แพงกว่าผมด้วยนะครับ ไม่มีครับงานเกาหลี ไม่มีแน่นอน ไม่มีงานเกาหลีแน่นอน ใครที่เฝ้าติดตามอยู่ไม่อยากให้ข้ามจุดนี้เลยนะครับ ดูดีๆนะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่โลโก้นะ เมื่อก่อนผมทำคลิปไปอ่ะ เพราะมันมีงานจีนที่ไม่มีโลโก้ นะครับพอไม่มีโลโก้นะครับ ลูกค้าก็เข้าใจนะครับ มันงานแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงระบบไฟที่ปัญหาลูกค้าที่ไม่มีโลโก้ใส่มามันเป็นไฟจีน ไฟแยงตารถสวนทาง ม่าน cut off ขึ้นขวาไปแยงตารถสวนทางนะครับ ตั้งระดับไม่ได้ ไฟ ติดไม่ครบ เวลาเลี้ยวนะครับ ไฟช่วยส่องเวลาเลี้ยวก็ไม่ติดไม่ครบ แล้วไฟเลี้ยววิ่งอ่ะมันก็ไม่ใช่มัน dynamic แบบเป็นห้องอ่ะบล็อกบล็อกบล็อกมันไม่ smooth นะครับ ของเราเนี่ย OEM นะครับไฟ smooth ไฟช่วยส่องเวลาเลี้ยวติดครบ คือระบบของเขาใช้งานได้หมดนะครับ มันแตกต่างจากไฟจีนนะครับ คราวนี้อ่ะเราพูดถึงว่าเมื่อก่อนผมบอกว่ามันต้องมีโลโก้ เฮ้ยโอ้โห จีนเขาพัฒนานะ ตอนนี้มันมีโคมแบบที่มีโลโก้ออกมานะครับ มีออกมาแล้วนะครับ แต่ระบบไฟก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิม ลูกค้าเข้ามาปรึกษาลูกค้าเคยทำมาแล้ว แล้วไปทำมาราคาสูงมากราคาแพงมาก อันนี้ฟังดีๆนะครับ งานบอกว่าเป็นงานเกาหลีนะครับ ไม่มีครับงานเกาหลี ไม่มีแน่นอน ไม่มีงานเกาหลีแน่นอนนะครับ ตัวของผมเนี่ย ยังออกตัวแค่งานไต้หวันเลยนะครับ งานไต้หวันตัวนี้นะครับ โรงงานใหญ่เนี่ยผลิตให้กับ คนญี่ปุ่น นะครับ เป็น OEM นะครับ เป็น OEM จริง ๆ นะครับ ดูกันที่ผลงานที่ผมบอกนะครับ เรื่องแสงไฟที่ออกมา เรื่องไฟ dynamic เรื่องไฟหน้าที่ออกมาแล้วสว่าง ไฟม่าน cut off ไม่ขึ้นขวา นี่คืองานไต้หวันงาน11นะครับ ที่เป็นโรงงานผลิตให้กับ OEM อันนี้ส่วนไฟหน้านะ ไฟท้ายมาดูกันครับ ง่ายเลย เหมือนกันครับ ข้างท้ายเนี่ยมีโลโก้ Lexus พอเราบอกไปอย่างนี้นะครับ คราวนี้ก็หนีจากงานจีนที่ไม่มีโลโก้ ก็ลูกค้าก็เข้าใจว่าอ๋อต้องมีโลโก้ก็ถึงใช่ ก็เหมือนกันเหรอ ไม่เหมือนกันครับ ปรากฏว่าลูกค้าไปติดตั้งมานะครับ บอกอ้างอิงว่าเป็นงานเกาหลี มีโลโก้ ราคาจ่ายก็แพงกว่าผมด้วย จ่ายแพงกว่านะ ไฟท้ายเรียงเป็นเม็ดๆแล้วไฟไม่สม่ำเสมอ ไฟตัดหมอกหลังใช้ได้ไหมเช็คดีๆ ไฟถอยสีขาวครบ 2 ดวง ไฟเลี้ยววิ่ง dynamic นะครับ งานพลาสติกตัวโครเมียมอะไรเงี้ยแตกต่างกันแน่นอน เอาแค่ระบบไฟก็พอมองเข้าไปนะครับ อย่างที่ผมบอกนะเน้นย้ำนะครับ ตรงนี้ไฟต้องแบบเนียนนวลแบบสวยเลย แบบของแท้ OEM หมดทุกอย่าง อันนี้คือการแปลง LM Lexus นะครับ ผมก็ว่า ศูนย์บริการของเราก็แปลงในงบที่พอจับต้องได้นะกับโฉมนี้นะครับ ลูกค้าที่ไปเคยไปแปลงที่อื่นมาเข้ามาปรึกษาว่าไฟแบบไฟหน้ารวน แล้วไฟท้ายก็รวน นะครับ แล้วก็พอมาเจอก็ได้พูดคุยกันนะครับ ก็ปรากฏว่างานเป็นงานเกาหลีนะครับ อันนี้คือลูกค้าอ้างอิงมานะครับ ว่างานเกาหลีแล้วก็จ่ายแพงกว่า ศูนย์บริการของเราหลายเท่าด้วย แล้วปรากฏว่าพวกไฟทงไฟท้ายงานเนี่ยก็ให้เขาเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆก็ปรากฏว่าไม่เหมือนกันจริง ๆ นะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับอ่ะ